กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับชีพจรคนเมืองนะครับทาง Bangkok TV แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะรับชมรายการนี้ผ่านทาง R Channel นะครับ จานดำนะครับช่อง 25 นะครับนอกจากนี้ยังสามารถที่จะรับชมผ่านทางจานเหลืองดีทีวีได้ด้วยนะครับนี่ก็คือสาระที่เรานำเสนอไปอย่างท่านผู้ชมช่วงสุดท้ายนะครับเรายังอยู่กับสส ชื่นชอบคงอุดมนะครับสสเขต10เขตบางซื่อกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์นะครับ เมื่อ2เบรกที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยทั้งที่มาที่ไปนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องการลงสมัครนะครับตัดสินใจลงสมัครสสในพื้นที่ของคุณชื่นชอบคงอุดมแล้วก็มีคุณพ่อนะวัย68ก็ไปช่วยหาเสียงสุดท้ายเนี่ยก็ได้เป็นสสสมใจไปเป็นสสแล้ว คือประสบการณ์ด้านหนึ่งก็คือว่าเจอน้องน้ำก็คงจะได้ประสบการณ์เยอะเลยนะฮะ นอกจากน้องน้ำเสร็จก็ต้องกลับมามีบทบาทในสภาผู้แทนราษฎรทั้งในแง่ของกรรมาธิการก็กรรมาธิการวิสามัญงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
2556 วันนี้เห็นบอกว่า
ครับ
ก่อนที่จะมาก็ไปประชุมงบอยู่
ใช่ครับ
ทำเทปเสร็จเดี๋ยวจะกลับไปประชุมงบต่อนะฮะงบประมาณปี
ใช่ครับ
56เนี่ยนะฮะ
ครับ
และนอกจากนี้ยังเป็นกรรมาธิการของ ICT ด้วย
ครับ
เอาเรื่องงบก่อนแล้วก็แล้วกันฮะเป็นยังไงฮะเรื่องการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
2556 ปีนี้มันเร็วมันช้ามันยุ่งยากมันอะไรยังไงวะถามสสรุ่นพี่ๆดูไหมครับว่ามันตกลงมันเร็วมันช้ายังไงฮะ
เอามันช้าครับ
ช้าเหรอ
แต่ว่าก็ทำกันจนเสร็จครับ
ครับ
ก็อาทิตย์นี้คงต้องจบนะครับเพราะว่าตามกำหนดการ
ครับมันต้องจบภายในสัปดาห์นี้
ต้องจบภายในสัปดาห์นี้ครับ
ครับ
ก็คิดว่าคงจบทันนะครับตามกำหนดแต่ก่อนหน้านี้ก็จะช้าอยู่พอสมควรเพราะว่า อาจจะเป็นการประสานงานที่
ครับ
ไม่เข้าใจกันนะครับในหลายๆส่วนนะครับก็
ครับ
แต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไปได้ครับตอนเริ่มต้นนี่ก็หน่วยงานที่เข้ามาอาจจะเป็นหน่วยงานที่ มีความสำคัญเป็นลำดับที่อาจจะไม่มากนะครับถึงแม้จะเป็นหน่วยงานที่ฟังชื่อฉันแล้วน่าจะสำคัญแต่จริงๆแล้ว
ครับ
การใช้งบประมาณอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ก็อย่างเช่นกระทรวงคลังในช่วงวันแรกๆที่ผ่านเข้ามานะครับจริงๆในหน่วยงานบางหน่วยงานเราต้องการให้ ทางกรรมาธิการทางฝั่งซีกประชาธิปัตย์
ครับ
เรา อยากให้มีการพิจารณาหน่วยงานที่ใช้เงินเยอะก่อนเพราะว่าเกรงว่าเมื่อถึงเวลาท้ายๆเนี่ย
ครับ
เวลาไม่พอแล้วเนี่ย จะผ่านไปอย่างเร็วโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบ
ครับเพราะตัวเลขสำคัญมากเรื่องตัวเลขงบประมาณที่ใช้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็บางหน่วยงานนี้ก็เยอะมากนะครับอย่างกระทรวงศึกษาธิการหรืออีกหลายๆกระทรวงนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ใช้เงินงบประมาณค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องการดูประสิทธิภาพประสิทธิผลของแต่ละหน่วยงานแต่ละกระทรวงด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ ตกลงกันได้นะครับปรับ ขยับสลับกันขึ้นลงไปแล้วแต่
ครับ
ความสำคัญแล้วก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับสุดท้ายนะวันนี้ก็เหลืออีกประมาณ150หน่วยงาน
ครับ
นะครับก็ประมาณ วันศุกร์นี้ต้องเสร็จนะครับแต่150 หน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานที่
อืม
เรียกว่าเป็นหน่วยงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยเช่นจังหวัดเนี่ยนะครับ
ครับ อืมอืม
ต่างๆเนี่ยประมาณ 94 หน่วยงานเพราะฉะนั้น จริงๆสามารถพิจารณาได้เร็วเพราะว่าผ่านอนุมาแล้ว
ครับ
นะครับมีการปรับลดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเร็ว
อืม
94 หน่วยงานนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับครับ
นะครับก็จะเหลืออีกประมาณ 50 หน่วยงานซึ่งก็วันนี้ก็
อืม
ที่กำลังพิจารณากันอยู่ก็เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็ภายในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย
อืม
นะครับก็น่าจะพิจารณาเสร็จตรงตามกำหนด
ครับ เวลาพิจารณาเนี่ยมันสัปดาห์หนึ่งกี่วันฮะที่เราคุยกันในส่วนของกรรมาธิการวิสามัญ
5 วันครับ
5 วัน
ก็ปีนี้เราเริ่มเร็วครับ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยติดปัญหาน้ำท่วมใช่ไหมครับก็เริ่มช้าเพราะฉะนั้นการพิจารณาของปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะ เร่งรีบมากนะครับแล้วก็ทำกันอย่างหนักจริงๆนะครับประชุมกันตั้งแต่9
ครับ อืม
โมงเช้าถึง4 ทุ่มทุกวันนะครับแล้วก็ บางวันเนี่ยก็อาจจะเลยไปถึงเที่ยงคืนแล้วก็ พิจารณากันต่อตอนเช้าหรือบางวันเมื่อใกล้จะจบแล้วยังไม่จบเนี่ย
ครับ
ก็ ข้ามคืนไปเลยนะครับจนแล้วก็มาต่ออีกทีตอน8
อืม
โมง 9 โมงเช้า
ครับ
นะครับก็หวังว่าปีนี้คงจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าก็ดูแล้วน่าจะจบทัน
อืม ครับปีนี้เริ่มดึกสุดจะเวลาเท่าไหร่ฮะ
ก็เมื่อคืนครับประมาณเที่ยงคืนนะ
เที่ยงคืนนะฮะ
ครับ
เราเป็นสสสมัยแรกมาเจอการเป็นกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณเลยเนี่ยมึนไหมเพราะมันต้องอยู่กับตัวเลขนะต้องอยู่กับคำชี้แจงอธิบายอะไรต่อมีอะไรแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญว่าตัวเลขเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไม่ได้ด้วย
ครับ ครับ ก็ถือว่า
อืม
เรียนรู้นะครับแล้วต้องเรียนรู้เร็ว
อืม ครับต้องพกยาแก้ปวดเข้าไปในห้องประชุม
นะครับเพราะว่า ไม่ถึงกันนะครับบังเอิญว่าเป็นคนที่
ไม่ถึง
ชอบรับแรงกดดันระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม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 
ถึงแม้จะมีปัญหาบ้าง
ครับ
ไม่เข้าใจบ้างนะครับก็มีพี่ๆกรรมาธิการรุ่นเก่านะครับไม่ใช่เก่านะครับรุ่นเก่า
อืม อืม รุ่นเก๋าเก๋าประสบการ
หลายคนเนี่ย
ณ์มีประสบการณ์เยอะ
แนะนำได้ก็ไปถามท่านแต่ละท่านนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็แม้แต่ฝั่งของซีกฝ่ายรัฐบาลนะครับกรรมาธิการของเพื่อไทยนะครับ
ครับ
ก็จริงๆก็เวลานั่งอยู่ในห้องกรรมาธิการบรรยากาศถือว่าดีนะครับ
อืมอืม
มีปัญหากันบ้างนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าทุกคนพูดคุยกันได้
ครับ อืมอืม
ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
ในห้องกรรมาธิการเนี่ยไม่ได้มีการถ่ายทอดโดยทั่วไป
ครับ
นะครับถึงแม้จะถ่ายทอดในอาคารรัฐสภาแต่ไม่ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนทราบ
อืม ครับ
บางทีก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าบรรยากาศดีๆจริงๆมีนะครับในสภาเรายังมีอยู่นะครับไม่ใช่
อืมเหรอฮะไม่ ครับ อ๋อเหรอฮะไม่มีการโต้ล้อต่อเถียงอะไรกันไม่มี
มีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้างนะ
เป็นเรื่องปกติครับ
มีง่วงเหงาหาวนอนข้างในห้อง
อ๋อมีครับมีแน่นอนครับก็นั่งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติครับ
กรรมนะมีนะ <laughs> ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับ
ถ้าจะบอกว่าไม่มีเลยก็คงเป็นการโกหกกันไปสักนิดนึง
อืม ครับครับฟังจากที่คุณ
ครับ
ชื่นชอบเล่าให้ฟังเนี่ยก็แสดงว่า
ครับ
คือนอกจากมีประสบการณ์เรื่องมองน้ำซึ่ง
ครับ
เป็นสสมาหลายสมัยเนี่ยถ้าไม่เจออย่างเหตุการณ์นี้ก็โอ้โหกว่าจะได้บทเรียนได้ประสบการณ์ขนาดนี้นะและมาสมัยแรกก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณเลยก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ได้มาซึ่งน้อยคนที่จะมีโอกาสอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็คือในส่วนของวิสามัญงบประมาณ
ครับ
ยังเหลือของ ICT เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจไหม ICT
ก็จริงๆมีหลายเรื่องนะครับแล้วเรื่องนึงที่ผมว่ากรรมาธิการทุกท่านนะครับก็ให้ความสำคัญ
ครับ ครับ
ก็คือ การที่เราจะป้องกันและปราบปรามเว็บหมิ่น นะครับก็ถือว่าเป็นจริงๆเป็นความตั้งใจของผมที่ได้มาเป็นกรรมาธิการ
ครับ
ICT นะครับเพราะว่าเรา
คือเราเลือกกรรมาธิการชุดนี้อยู่แล้ว
เลือกอันอื่นครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสำรองครับ
ครับ อ๋อเหรอ
สุดท้ายก็เพราะคนต้องการแต่ละกรรมาธิการก็มากน้อยไม่เท่ากัน
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนนึงที่ผมคิดว่าก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าเราก็จะได้ช่วยตรวจสอบกับกระทรวง
ครับ
ICT ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็คณะกรรมการที่ท่าน รองนายกเฉลิมตั้งขึ้นมาด้วยนะครับ
ครับ
เพราะส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นส่วนที่ในเมื่อจริงๆแล้วทุกคนรักสถาบันก็ทุกคนก็ควรจะช่วยกันนะครับไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาและผมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตาม
ครับ ครับ
เพื่อไทยประชาธิปัตย์นะครับหรือ พรรคไหนก็ตามนะครับทุกคนก็ต้องการเห็นภาพเดียวกันคือ
ครับ
เว็บหมิ่นหมดไป
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ได้ ช่วยกันนะครับในกรรมาธิการ ICT
ครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับก็เรื่อง จอดำนะครับฟุตบอลยูโรนะครับซึ่งเราก็พยายามนะครับอย่างเต็มที่ผมในฐานะเป็นผู้ช่วยโฆษก
ครับ ครับ
ของกรรมาธิการนะครับก็ได้มีโอกาสไปแถลงนะครับเรื่อง
ครับ
ผลการประชุมนะครับร่วมกันที่จะหาทางออกนะครับกับ กรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีวรวัฒน์นะครับในฐานะประธานนะครับแล้วก็
ครับ
ทาง ท่านประธานนะครับของกรรมาธิการผมท่านปรีชาพลนะครับ ท่านก็ช่วยกันนะครับเราก็ช่วยกันทุกคนช่วยกันแต่
ครับ
ก็เป็นส่วนของสัญญาที่เราไม่สามารถแก้ไขได้กสทช.เองก็เข้ามานะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ในครั้งต่อมาแล้วก็คือ
ครับ
การถ่ายทอดโอลิมปิกนะครับก็
จะไม่มีจอดำในโอลิมปิกหรือว่ากีฬานัดสำคัญ
ไม่น่ามีครับ
จะไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่น่ามีครับครับก็โดยเฉพาะกสทช.ที่ตอนนี้ออกกฎขึ้นมาคือ must carry rule นะครับเพื่อที่จะป้องกันปัญหานี้นะครับ
นี่ก็คือบทบาทส่วนเดียวครับเราต้องรีบสัมภาษณ์แข่งกับฝนที่ตกลงมาด้านหลังนะสุดท้ายจริงๆนั่นสสสนุกไหมกับการทำหน้าที่สสมาตั้งแต่เป็นสสมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับก็สนุกครับ
สนุกนะฮะ
ครับเพราะว่าถือว่าเป็นบทบาทที่เราตั้งใจนะครับก็ถือว่าได้ทำงานตามสิ่งที่เราฝันนะครับก็
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณนะครับทางพี่น้องประชาชนที่
ครับ
เลือกนะครับตัวผมมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นบทบาทที่ตั้งใจทำมานานแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ได้มีโอกาสทำแล้วแล้วก็คิดว่าจะทำให้ดีต่อๆไปนะครับแล้วก็หวังว่า
ครับ
จะได้รับความไว้วางใจนะครับในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปถ้าผมยังมีประโยชน์ทำงานให้ได้นะครับ
ครับ ก็แสดงว่าจะสู้ต่อนะยังไงก็ลุยต่อนะครับครับเอาละฮะนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มี
ครับก็ พยายามครับ ครับผม
น้องน้ำยังไม่มาแต่ว่าน้องฝนที่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้การ ทำเทปรายการนี้อาจจะต้อง ยุติลงก่อนที่ควรที่จะเป็นสัก 2-3 นาทีนะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราก็ได้คุยกันครบถ้วนนะครับทั้งในแง่ของที่มานะครับในแง่ของการเป็นตระกูลที่ทำงานการเมืองรับใช้คนในพื้นที่บางซื่อหรือแม้แต่กรุงเทพมหานครฝั่งด้านนี้นะครับมายาวนานพอสมควรเดียวตั้งแต่รุ่นสมัยพ่อนะครับก็คือคุณชัชวาลคงอุดมนะครับนอกจากนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องบทบาทนะครับในการได้เป็นสสหน้าใหม่บทบาทในกรรมาธิการ2ชุดที่ก็ถือว่าสำคัญทั้งคู่นะครับ วิสามัญงบประมาณก็ถือว่าเป็นกรรมาธิการที่มีบทบาทสำคัญนะครับในการพิจารณารายจ่ายของรัฐบาลนะครับในปี 2556 ส่วน ICT ก็แน่นอนครับเรื่องหมิ่นสถาบันเบื้องสูงก็ถือเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยนั้นรับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ข่าวดีที่ฟังจากคุณชื่นชอบเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าจะไม่มีจอดำให้เห็นอีกแล้วนะครับในการ ถ่ายทอดกีฬาสำคัญนะครับเริ่มตั้งแต่โอลิมปิกเกมนะครับที่มหานครลอนดอนนับจากนี้ไปนะครับรวมทั้งรายการต่างๆนะครับที่เป็นมหกรรมกีฬาใหญ่ๆนะครับที่จะมีการถ่ายทอดก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประชาชนคนไทยโดยทั่วไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆฮะท่านสสชื่นชอบคงอุดมนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
สวัสดีครับ
ก็ลาท่านผู้ชมไปนะครับด้วยเวลาเท่านี้ก็แล้วกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะสำหรับสสชื่นชอบคงอุดมอีกครั้งหนึ่งสสเขต8นะครับบางซื่อเขต10นะฮะสสเขต10บางซื่อกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
เขต10